สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นเฉลยแบบฝึกหัดในรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์ป.6 เล่ม 2 นะครับ แต่ก่อนจะไปรับชมรับฟังกันก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับผม สำหรับอันนี้จะเป็นแบบฝึกหัดที่ 6.3 แล้วนะครับ อันนี้ แต่ก่อนจะ ไปลองดูเฉลยเนี่ย แนะนำว่าให้ลองหัดทำก่อน ผิดถูกยังไงค่อยว่ากัน อันนี้เหมือนมาตรวจสอบกันทีหลัง นะ เดี๋ยวเรามาดูกัน แบบฝึกหัดที่ 6.3 เนี่ยจะเป็นในเรื่องของการ แบ่งประเภทของสามเหลี่ยมโดยใช้ ด้านมาเป็นเกณฑ์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไง ที่เขาให้ระบุชนิดของสามเหลี่ยมที่กำหนดให้นะครับ ลองดูนะ ถ้าดูจากโจทย์นะ จะเห็นว่า บางข้อมันก็มีเครื่องหมายที่เป็นแบบขีดอยู่ที่ด้านใช่ไหมครับ ไอ้พวกขีดที่ด้านเนี่ยมัน เป็นการบ่งบอกให้รู้ว่า ด้านนั้นนะมันเท่ากันนะแบบเนี้ย ด้านที่มันขีดไว้เป็นสัญลักษณ์ไว้ครับ นี้มาดู รูปแรก เท่ากันสองด้านแบบนี้ ก็เป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วนั่นเอง ถ้าเกิดว่าไม่เท่ากันสักด้านหนึ่งก็ มันก็คือสามเหลี่ยม ด้านไม่เท่า ข้อ3อันนี้ก็ สามเหลี่ยมด้านไม่เท่าเหมือนกัน ถ้ามันเท่ากัน3ด้านเนี่ยแบบเนี้ย เราเรียกมันว่าสามเหลี่ยมด้านเท่า ถ้าทั้ง3ด้านไม่เท่ากันเลยก็ เป็นสามเหลี่ยม ด้านไม่เท่า อย่างข้อ6เนี่ย มีเท่ากัน2ด้านก็เป็นสามเหลี่ยมแบบไหน สามเหลี่ยมหน้าจั่วนะครับ อย่างข้อที่7เท่ากัน3ด้านก็เป็นสามเหลี่ยมแบบด้านเท่า ข้อที่8เท่ากัน2ด้านก็เป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วนั่นเอง นี้ครับ อันที่2ครับเขา กำหนดมาแบบไม่ได้ให้รูปมาแต่ว่าให้ความยาวมา เราก็บอกได้เลยครับ อย่างข้อแรกเขาบอกว่ามีความยาวด้านเป็นอะไรมั่งครับ11 8.7 แล้วก็ 4.3 หน่วยเป็นเซนติเมตรนะครับ เราก็บอกว่าไอ้รูปนี้มันเป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับ ด้านไม่เท่านะครับเพราะว่าอะไร เพราะว่า ไม่มีด้านไหนยาวเท่ากันเลย ไม่มีด้านที่ยาวเท่ากัน อันที่2ครับ รูปสามเหลี่ยมที่มีด้านยาว 6.5 เซนติเมตร 4 เซนติเมตร และ 6.5 เซนติเมตร อันนี้จะเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะครับ เพราะว่าเราจะเห็นว่า มีด้านยาวเท่ากัน 2 ด้านนั่นเองครับ รูปสามเหลี่ยมที่มีด้านยาวด้านละ 9 เซนติเมตรจะเป็นยังไง ก็เป็น สามเหลี่ยม ด้านเท่า เพราะอะไรครับ เพราะว่ามันมี ด้านยาวเท่ากัน ทั้ง 3 ด้านนะครับ อันที่4ครับ รูปสามเหลี่ยมที่มีด้าน2ด้านยาวด้านละ 13 เซนติเมตรและด้านที่เหลือสั้นกว่าอยู่ 4 เซนติเมตรอันนี้ก็แสดงว่าอีกด้านหนึ่งที่เหลือก็คือจะเป็น 9 เซนติเมตรถูกไหมครับ นั่นหมายความว่าอันนี้ก็จะเป็นรูปสามเหลี่ยมอะไรครับสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะครับ เพราะว่า มีด้าน ที่ยาวเท่ากัน 2ด้านนั่นเองครับ แล้วก็รูปสามเหลี่ยมที่ด้านที่อยู่ติดกันยาวไม่เท่ากันเลย นั่นก็คือหมายความว่า ไม่ว่าจะจับด้านไหนมา ก็คือไม่มีด้านไหนยาวเท่ากันเลยนั่นเอง ก็แสดงว่ามันเป็นสามเหลี่ยมแบบไหนครับด้านไม่เท่า เพราะ ไม่มี ด้านใด ยาวเท่ากันเลย อันนี้ฟังไปนะครับ นี่มันเขียนลำบากนิดนึงไม่รู้เป็นอะไร อันนี้เขาให้ระบุชนิดของสามเหลี่ยมโดยพิจารณาจากขนาดของมุมและพิจารณาจากความยาวด้านนะครับ อันนี้ ลองไปวัดมุมลองไป วัดความยาวด้านดูนะครับ อย่างรูปแรกมันเป็นสามเหลี่ยมมุมป้าน และมันเป็นแบบ สามเหลี่ยมด้านไม่เท่า ลองไปวัดความยาวดูนะครับ อาจจะเขียนเต็มๆเลยก็คือเขียนคำว่าสามเหลี่ยมไปด้วยดีกว่า แบ่งตามมุมก็สามเหลี่ยมมุมป้านแบ่งตามด้านก็คือ เป็น สามเหลี่ยมด้านไม่เท่า รูปที่2นะครับ ลองวัดความยาวดูนะครับ ลองวัดมุมก่อน วัดมุมจะเห็นว่ามันเป็นมีมุมนึงเป็นมุมฉากก็จะกลายเป็น สามเหลี่ยมมุมฉากนั่นเองครับ และถ้าเกิดพิจารณาจากความยาวด้านก็จะเห็นว่ามันเป็น สามเหลี่ยมหน้าจั่วนะครับ ลองวัดความยาวดูนะครับ อันนี้ รูปถัดมา อันนี้จะเป็นสามเหลี่ยมมุมแหลมนะครับ ลองวัดมุมดู วัดความยาวด้านก็จะเห็นว่ามันเป็น สามเหลี่ยมด้านเท่านะครับ ถัดมาครับ อันนี้เป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก ลองวัดมุมดูนะครับ อันนี้ทั้งหมดทั้งมวลนี้คือไปลองวัดมุมแล้วก็วัดความยาวเอาเองนะ ถ้าแบ่งตามด้านในข้อ4คือมันเป็นสามเหลี่ยมด้านไม่เท่า และรูปสุดท้ายมันก็คือเป็น สามเหลี่ยมมุมป้าน มันจะแบ่งตามมุมจะเป็นสามเหลี่ยมมุมป้าน ถ้าแบ่งตามด้านก็จะเป็น สามเหลี่ยม หน้าจั่วนั่นเองครับ โอเค แต่ไม่ว่ายังไงก็อย่าลืมว่าเราควรที่จะลองฝึกฝนฝึกทำนะครับ แต่ ยังไงถ้าฝึกฝนฝึกทำแล้วเนี่ย ถ้าไม่เข้าใจยังไงก็มาสอบถามกันได้ แล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ